อูเอแม่กอง F5 Pro วินโปสปีด BK คัตซุปเปอร์เจสปีดออย วันนี้ดาไหลสดหนุ่ยเปิดสุพรรณข้าวแกงแม่มาลัย
คู่นี้นะครับใครชนะเข้าไปชิงกับทางด้าน401เลยครับ
ได้ครับ
เพชรดำลง เอาละครับแท็กเอครับเป็น อนุวัฒน์เมดีอิน หลุยเป๋อสุพรรณดาอะไรสด เจอกับทางด้านแท็กบี ไพศาลต้นแต๋ว โอเอแม่กอง ชนะชิงที่1แพ้
ชนะชิง1แพ้ชิง3ตามสูตรครับ
3
แต่ตามสูตรเดิมเราก็ทำการหลบ ไอ้จี้เข้าไป เข้าฟิวเดิมครับไอ้จี้ไม่นับ นับตอนออกไปเลยฮะ
สมัยก่อนเกียร์ซิ่งทำแรงม้าได้800หน่อยๆรุ่นนี้800เอฟโต
เป็นไง ด้วย
กูว่าไปแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับที่ยังอยู่ชิง1แพ้ชิง3ตามสูตร
1308 1427
ไปหนุ่ยหรือเอ หนุ่ย
9409 10.122 242 190 9.409 10.122